สวัสดีครับก็พบกับผมป๋าดาก Official นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่วัด พนัญเชิง นะครับที่เราก็ไหว้พระด้านนอกไปแล้ว ก็จะเข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปกราบไหว้ องค์หลวงพ่อโต ซำปอกง นะครับ ที่ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุด องค์หนึ่งในประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น เราขอปิดทอง พระก่อนนะครับ ก่อนอื่นขอปิดทอง พระก่อน สาธุ ครับเดี๋ยวเรา กราบไหว้องค์หลวงพ่อโตกัน This one. หลวงพ่อโต
Maybe this is the biggest Buddha in Ayutthaya, right?
Yes. Yes.
Oh, oh my God.
Biggest in the Ayutthaya.
Yeah.
ในภาพบรรยายความสวยงามเองนะครับ ว่าแอดมินเองไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าสวยงามอย่างไร ให้ภาพเป็นตัวประกอบองค์ประกอบ อธิบายความในตัวของภาพเองว่า สิ่งที่มองเห็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ สวยงามอย่างไรนะครับ สวยงามอย่างไร ก็ให้ภาพเป็นตัวอธิบายก็แล้วกันนะครับ To exit.
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรตั้งใจบำเพ็ญทาน
พุทธสั่งพุทธสั่ง To exit. Exit here. Exit here. ทางออก Yeah.
ข้างนอก
ข้างนอก นะครับก็ตามที่ เราเห็นภาพ เดินทางเดียว โอ้โห this so this wood
อืม wood ね。 Yeah.
Really big.
ขอให้เกิดแต่ความสุข
ครับ
ขอให้ท่านสวรรค์นิพพานเป็น
ก็ ขอ
จงอยู่
ใครที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ ขอบารมีหลวงพ่อโตซำปอกงพุทธรัตนนายกปกปักรักษาคุ้มครองขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครที่เข้ามาชมในช่องป๋าดาก Official ภาพนี้ ก็ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม ครับ สวัสดีครับ